สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยเนาะก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะเป็นเพียงการคำนวณ สถิตินะครับย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาแบ่งปันนะแบ่งปัน สูตร แบ่งปันแต้มสามตัวบนแล้วก็ จับคู่สิบหน่วย นะครับ ในคลิปที่แล้วเรา คัดไว้ประมาณ ห้าคู่นะครับสำหรับสิบหน่วยบนที่เด่นๆแล้วก็ มาคัดด้วยแต้มสามตัวบนอ่าแล้วก็ คัดด้วยเด่นบนนะ ดูซิว่าจะเป็นแบบไหนงวดนี้เนาะ ก็ วันนี้เอาตัวเลขมาให้เลยนะสำหรับสูตรแต้ม ทั้งหมด ห้าสูตรนะแต้มสามตัวบนอขอ นั่นไว้ก่อนแล้วก็ เด่นบน ก็มีเอาสูตรที่ คัดมาให้เทียบนะ มาดูกันเลยนะครับ คู่สิบหน่วยบนในคลิปที่แล้วนะ ของเราจะมีสาม สี่ สี่ สามเนาะ สาม ห้า ห้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดแล้วก็ เก้า สี่ สี่ เก้า อ่า ห้าหน้าห้าคู่เนี้ยนะครับถ้าห้าคู่นี้มา สองตัวบนนะ แล้วก็ ก็จะใช้แต้ม ชนนะแต้มสามตัวบนจะชนสี่แต้มศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ชนแค่สี่แต้มแต่ว่าเมื่อจับชุดมันก็เยอะเหมือนกันนะ ทีนี้ สาม สี่ ถ้าเป็นแต้มศูนย์จะเป็นอะไรก็วิเคราะห์มาก็จะเป็นเจ็ด สาม สี่ อันนี้คือเป็นแต้มศูนย์นะ แต้มหนึ่งก็เป็นสี่ สาม สี่แต้มสอง ห้า สาม สี่ หก สาม สี่อะไรเงี้ยเป็นแต้มสามเนาะ อ่าเป็นแต้มสาม ก็จะจับแบบนี้ อันนี้คือสาม สี่ถ้าสาม ห้าก็เนี่ยตรงนี้ สอง สาม ห้า สาม สาม ห้า สี่ สาม ห้า ห้า สาม ห้าเนาะถ้าเป็นแปด ศูนย์ก็สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ถ้าเป็นแปด หนึ่งก็หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ถ้าเป็นเก้า สี่ สี่ เก้าก็เจ็ด เก้า สี่ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า สี่แล้วก็ศูนย์ เก้า สี่ ก็ประมาณสัก อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบชุดโต๊ดนะ ประมาณยี่สิบชุดโต๊ดนะเนี่ยที่แอดเขียนไว้ตรงนี้ ยี่สิบชุดโต๊ดเนี้ยนะครับ เมื่อนำเด่นบนมา ตัดออก อ่าจะเห็นได้ว่าแอด อ่าวงกลมมาให้ตรงนี้ ก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุด แต่บังเอิญบังเอิญชุดนี้ เขาเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเท่ากับว่า เท่าไปเท่ากับว่าหกชุดโต๊ดนะเท่ากับว่าหกชุดโต๊ด อืม อ่า หกชุดโต๊ดแต่ก็คัดด้วยคู่ คู่ในสูตรสิบหน่วยบนนะ ถ้าใครคิดว่า ห้ามาหลักร้อย อ่าเหมือนเดิมก็จะเป็นห้า สาม สี่นะแต่แอดคิดว่าไม่น่าจะมาหลักร้อยเหมือนเดิมนะ อ่า ก็ลองพิจารณาดูนะแอดชอบอ่าสี่ สาม ห้า สี่ ห้า สามมากกว่า อ่า ทีนี้ถ้าใช้ อ่าเด่นบนทั้งหมด เจ็ดสูตรเนี่ยแอดใช้สูตรระยะยาวตัวเลขห้าตัว เจ็ดสูตรมาเทียบตัด อ่าก็จะเหลือนี่แหละตามที่วงกลม อ่าเด่นชุดโต๊ดเน้นๆก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะอันนี้คือสรุปแล้วก็คือ อ่า สี่ สาม ห้า สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ แปด เก้า สี่นะ อันนี้เป็นชุดโต๊ดนะไม่ไม่ได้ ปักหลักนะครับแต่บางทีอาจจะมาตรงได้ตามหลักเราที่เคยทำไว้เนาะแต่ว่า ก็อยากจะให้นำไปใช้งาน ในการ ตัวเลขที่หลากหลายนิดนึงเพียงแต่ว่าไม่ไม่หลายชุดนะเป็นการกันไว้ บางทีตัวที่เราวิเคราะห์เน้นๆไปเนี่ยชุด ที่ผ่านมาก็จะเน้นอยู่ที่เจ็ด เก้า สี่ แปด เก้า สี่นี่เนาะสมมุติว่าถ้าเขา ไม่มาเราก็จะมีตัวตัวกันตัวรองได้เนาะ ส่วนตัว แอดก็ชอบสี่ สาม ห้าเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคืองวดนี้ชอบที่เลขสี่เอาง่ายๆคือชอบที่มีเลขสี่ นะชอบที่มีเลขสี่ จะมาหลักไหนก็ไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่าขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ